สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกเล่าถึงข้อมูลน่ารู้ ถึงรายละเอียดสรีระของ Predator หรือว่าชาว Yautja ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ ซึ่งก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยได้มีการอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ ที่มีการรวบรวมข้อมูลของ Predator มาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยแค่นำข้อมูลมาบอกเล่า เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมรายละเอียดสรีระร่างกายของ Predator หรือว่าชาว Yautja ว่าจะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ความสูงของ Predator โดยเฉลี่ยความสูงของ Predator ในขณะที่ยืนส่วนใหญ่นะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ราวๆ เจ็ดถึงแปด ฟุต หรือไม่ก็ เก้า ฟุตเลยก็ได้นะฮะ โดยในช่วงแรกเนี่ยเราจะวัดจากไซส์ส่วนสูงของเควิน ปีเตอร์ฮอลล์นักแสดงที่เล่นบท Predator ในภาคแรก ที่สูงถึง เจ็ด ฟุต สอง นิ้ว หรือว่า สอง เมตร สิบแปด เซน ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ Predator เนี่ยก็ได้ถูกกำหนดเฉลี่ยความสูงเนี่ยที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ประมาณ เจ็ด ฟุตเป็นต้นไปครับ น้ำหนักของ Predator Predator โดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะมีน้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งมากกว่า สอง เท่าของน้ำหนักมนุษย์ซะอีกนะฮะ เพียงแต่มวลโดยส่วนใหญ่ของ Predator เนี่ยหรือว่าชาว Yautja นั้นนะครับจะเป็นมัดกล้ามเนื้อที่อัดแน่นซะมากกว่าทำให้พวกมันเนี่ยได้เปรียบทางด้านสรีระและความแข็งแกร่งในการต่อสู้โดยปราศจากอาวุธอย่างมากนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยพละกำลังในการยกน้ำหนักของ Predator จะสามารถยกมนุษย์ที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมได้โดยมือเพียงข้างเดียวด้วยซ้ำและยังสามารถยกเอเลี่ยน xenomorph ได้โดยมือทั้งสองข้างอีกด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยในหนังเรื่อง Prey เราก็จะได้เห็นชาว Yautja เนี่ยสามารถยกหมีกริซลี่ที่พ่ายแพ้เนี่ยไว้บนหัวอย่างง่ายดาย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหมีกริซลี่นะครับเป็นสัตว์ที่มีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม หรือว่า ห้าร้อยห้าสิบ ปอนด์เลยทีเดียว สีผิวของ Predator ตามหลักเกณฑ์พื้นฐานของกรรมพันธุ์หรือว่าพันธุกรรมจากชาว Yautja นะครับที่มีมาแต่ช้านานหลายพันปีนะฮะ ส่วนใหญ่ชาว Yautja เนี่ยจะมีผิวสีน้ำตาลค่อนไปทางขาว เนื่องจากบรรพบุรุษของเขาที่มีชื่อว่าฮิชคิวเตนหรือว่าคาเอลมีสีผิวเป็นเผือก แต่ในบางพื้นที่เนี่ยด้วยสภาพแวดล้อมที่ต่างออกไปทำให้ผิวของพวกเขาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือว่าเขียวไปเลยก็ได้นะครับ โดยผิวของชาว Yautja เนี่ยจะมีความหนากว่าผิวหนังของมนุษย์ และมีความสากคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน เพราะพวกเขาเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของดาวอันแห้งแล้ง ซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อช่วยดูดซับความเสียหายจากนักล่า และสิ่งแวดล้อมอันเลวร้ายต่างๆ รวมไปถึงอาวุธระยะประชิด แถมยังช่วยทำให้ปรับตัวต่อสภาพอากาศที่หนาวจัดและร้อนจัดได้อีกด้วยนะ ดวงตาของ Predator ชาว Yautja โดยทั่วไปนะครับจะมีดวงตาสีเหลืองหรือว่าสีเขียวโดยมีรูม่านตาสีดำอยู่ตรงกลางซึ่งการมองเห็นปกติของ Predator เนี่ยค่อนข้างจะพร่ามัวและบิดเบี้ยวด้วยโทนสีแดงแต่พวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้ biomask เทคโนโลยีหมวกสุดล้ำของพวกเขาที่สามารถชดเชยการมองเห็นอันพร่ามัวนี้ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อใดที่ Predator นะครับถูกตีจนหมวกหลุดพวกมันก็จะมองเห็นภาพได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักอันนี้จะแสดงให้เห็นก็ต่อเมื่ออยู่บนดาวดวงอื่นนะครับเนื่องจากว่าพวกมันเนี่ยมีสายตาที่มองเห็นผ่านอุณหภูมิความร้อนซะมากกว่าซึ่งมากกว่าสรีระรูปร่างโดยละเอียดซะอีกครับ นิ้วของ Predator Predator ในหลายๆภาคเนี่ยส่วนใหญ่จะมีนิ้วเท้าห้านิ้วเหมือนกับมนุษย์ปกติทั่วไปนะฮะแต่ที่ไม่ปกติเลยเนี่ยก็คือนิ้วที่ห้าของมันเนี่ยจะถูกหลบซ่อนอยู่ด้านข้างของเท้าซึ่งก็มักจะมองเห็นได้ยากนะครับแต่บางสายพันธุ์เนี่ยก็มีเพียงสี่นิ้วไปเลยซึ่งนิ้วเท้าของพวกเขาเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยเล็บอันแหลมคมมีส่วนที่คล้ายกันกับผังผืดเกาะติดอยู่ด้วยนะฮะซึ่งก็ทำให้ชาว Yautja ส่วนใหญ่เนี่ยว่ายน้ำได้อย่างชำนาญซึ่งอาจจะเป็นเพราะสรีระของพวกมันเนี่ยอาจจะได้รับการวิวัฒนาการมาจากสัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลานก็เป็นได้ครับ ทรงผมของ Predator อันที่จริงเนี่ยก็ได้มีการบอกเล่าผ่านการ์ตูน comic กันไปบ้างแล้วนะครับว่าไอเส้นที่ห้อยอยู่บนหัวของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยจะคิดว่าเป็นทรงผม dreadlock ใช่ไหมล่ะครับแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เส้นผมแต่อย่างใดเลยแต่มันเนี่ยคือส่วนหนึ่งของร่างกาย Predator ที่เมื่อถูกตัดออกไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นเลือดไหลออกมาในทันทีครับ เลือดของ Predator ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลือดของ Predator เป็นสีเขียวสะท้อนแสงใช่ไหมล่ะครับซึ่งในเลือดของพวกเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นด่างอย่างมากต่างจากของ xenomorph ที่มีความเป็นกรดสูงทำให้เวลา Predator เนี่ยถูกเลือดของ xenomorph พวกเขาเนี่ยจึงไม่ค่อยเป็นอะไรมากนักโดยเลือดสีเขียวของ Predator นั้นเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เรียกว่าฮีโมโกลบินซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่ในเม็ดเลือดโดยสิ่งมีชีวิตจำพวกมนุษย์เนี่ยจะมีฮีมหรือว่าธาตุเหล็กอยู่ในฮีโมโกลบินต่างจากเลือดของ Predator ที่น่าจะไม่ได้มีธาตุเหล็กเหมือนกับเราแต่อาจจะมีคาร์บอนสูงเพราะอาศัยอยู่ในอากาศที่มีไนโตรเจนสูงกว่าปกติอย่างเช่นดาวต่างๆที่เกิดขึ้นในหนังหรือว่าใน comic นั่นเอง Predator เพศหญิง Predator โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความสูงประมาณเจ็ดฟุตหรือว่าแปดฟุตเป็นอย่างต่ำตามที่ได้กล่าวไปนะครับแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่า Predator หรือว่าชาวยศจาเพศหญิงนั้นจะมีส่วนสูงมากกว่าเพศชายเล็กน้อยประมาณ สามถึงสี่ นิ้วและมีความแข็งแกร่งกว่าอย่างมากนะครับเหมือนกับสัตว์จำพวกต่างๆที่เพศเมียเนี่ยจะมีสรีระใหญ่โตกว่าเพศผู้ซึ่งในสายพันธุ์ของชาวยศจาเนี่ยก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับ การผสมพันธุ์ของชาวยศจา สำหรับชาว Yautja โดยปกติทั่วไปนะครับที่ไม่ได้หมายถึงนักล่าอย่าง Predator ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ชีวิตเหมือนกับมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละครับที่จะมีการออกล่าเพาะปลูกเรียนกินและสืบพันธุ์คล้ายคลึงกับมนุษย์เรานั่นแหละครับโดยตามสรีระของร่างกายชาว Yautja เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งก็จะมีการผสมพันธุ์กันระหว่างตัวผู้ตัวเมียแม้ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยอาจจะดูรุนแรงกว่าสายพันธุ์ของเรานะครับเนื่องจากว่าการสืบพันธุ์ของชาว Yautja นั้นตัวเมียเนี่ยจะเป็นฝ่ายเลือกตัวผู้ที่แข็งแกร่งเพื่อสืบทอดทายาทให้มีความอดทนต่อสภาพแวดล้อมในอนาคตได้ส่วนการร่วมเพศหรือว่าสืบพันธุ์เนี่ยยังไม่มีข้อมูลหรือการบอกเล่าให้เห็นนะครับแต่ก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีการร่วมเพศเหมือนกับมนุษย์เรานั่นแหละแต่สำหรับในสมัยโบราณบรรพบุรุษชาว Yautja อย่างฮิชคิวเตนก็ได้มีการบอกว่าพวกเขานั้นสามารถแยกเพศได้ทั้งชายและหญิงและสามารถออกลูกหลานได้เองหกตัวต่อครั้งซึ่งในข้อมูลนี้เนี่ยอาจจะไม่นับเป็นคานอนหลักในจักรวาลก็เป็นได้ครับ การสื่อสารของ Predator โดย Predator นั้นจะมีเขี้ยวใหญ่อย่างน้อยสี่เขี้ยวนะครับซึ่งมันเนี่ยก็จะใช้เขี้ยวในการออกเสียงหรือกระทบกันให้เกิดเสียงได้เพื่อใช้ในการสื่อสารนอกจากนี้เนี่ยก็ยังใช้เสียงจากลำคอเลียนแบบเสียงของมนุษย์ได้อีกด้วย พฤติกรรมการเลียนเสียงเหยื่อหรือมนุษย์ โดยจากในหนังที่เราดูนั้น Predator เนี่ยจะมีนิสัยประหลาดอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือชอบเลียนเสียงของศัตรูที่ต่อสู้ด้วยซึ่งพวกมันเนี่ยจะใช้เสียงจากลำคอในการดัดแปลงให้มีถ้อยคำเหมือนกับศัตรูที่พูดออกมาไม่ว่าจะก่อนตายหรือในระหว่างการต่อสู้ครับทั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยให้เกียรติกันหรือต้องการข่มขวัญศัตรูเท่านั้นซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดนะครับว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ การกินของ Predator Predator เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อเหมือนกับมนุษย์เรานะครับที่มีระบบการย่อยของดิบได้อย่างน่าประหลาดทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเผ่าพันธุ์และการปรับตัวเพราะในบางเผ่าพันธุ์เนี่ยก็มีอารยธรรมการทำอาหารปรุงสุกให้กินกันด้วยนะกลับกันแล้วเนี่ยสำหรับการออกล่าเหยื่อของ Predator ก็อาจจะกินเหยื่อสดๆทั้งๆอย่างนั้นได้เลยหรือว่าแม้แต่การกินรากไม้เนี่ยก็เคยมีปรากฏมาแล้วนะครับซึ่งชาว Yautja เนี่ยจะใช้เขี้ยวของมันในการฉีกกระชากเนื้อและบดให้ละเอียดให้มากที่สุดก่อนจะกลืนไปทั้งอย่างนั้นซึ่งระบบการย่อยอาหารเนี่ยจะจัดการกับเนื้อดิบและของชิ้นใหญ่ๆได้ดีเพื่อแปลงเป็นพลังงานที่จำเป็นต่อร่างกายและการฟื้นฟูครับสังเกตง่ายๆนะครับว่าชาว Yautja โดยทั่วไปเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวมากกว่ามนุษย์เสียด้วยซ้ำ อายุขัยของ Predator อายุขัยโดยเฉลี่ยของ Predator หรือว่าชาว Yautja นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอายุอยู่ในหลักร้อยปีถึงพันปี โดยเรื่องนี้เนี่ยอ้างอิงถึงบรรพบุรุษอย่างฮิชคิวเตนที่เคยเป็นทาสมายาวนานในสมัยโบราณ ซึ่งยังเป็นการปกครองของเผ่าพันธุ์ Amengi ก่อนที่จะถูกก่อการปฏิวัติขึ้น จนฮิชคิวเตนหรือว่าคาเอลนั้น ได้ขึ้นครองบัลลังก์เรื่อยมาเป็นเวลากว่าพันปีครับ แต่อย่างไรแล้วเนี่ยนี่ก็อาจจะไม่นับเป็น canon หลักของจักรวาล Predator ก็ได้ครับ และโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชาวยศจาหรือว่า Predator อย่างพวกเขานั้น ก็มักจะตายก่อนอายุขัยเสียด้วยซ้ำเนื่องจากต้องการโหยหาการต่อสู้ และมักจะตายจากศัตรูที่แข็งแกร่งกว่านั่นเอง โดยทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้ถึงรายละเอียดสรีระของ Predator หรือว่าชาวยศจาที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ